โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำอะไรนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะ วันนี้จะมาทำอะไรทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับผม ว่ากำลังมีตัวอะไรกำลังยืนแอคอยู่นะ วันนี้จะมาปั้น โยนะครับผมแม็กนะ เพราะว่าผมประชดนะเกลือ ใครจะว่ากากยังไงก็ช่างเพราะว่า มันเป็น character ของผมนะ ตัวที่แบบ เท่อะผมคิดว่ามันเท่อะแบบเลื่อนในครั้งแล้วแบบคิดว่ามันเท่ก็เลยแบบเอามาตั้งเป็น character แล้วก็ ชอบแบบ skill การออกแบบ skill ได้โคตรเท่อะเออผมก็เลยแบบ เออตัดสินใจปั้นเลยดีกว่านะ ผมมีสองตัวนะ วันนี้จะมาปั้นตัวเดียวนะ ถ้าคลิปนี้ถึง หมื่นวิว เดี๋ยวผมมาปั้นตัวที่สองเลยอ่ะ นี่ ไง ถึงหมื่นวิวผมปั้นตัวที่สองเลย วันนี้ปั้นตัวเดียวก่อน วันนี้ปั้นตัวเดียวก่อน เพราะว่า มีของแค่นี้ ปั้นตัวเดียวเลย ประชดชีวิต มันเป็น character ของ ช่องด้วยแหละ ก็เลยปั้นปั้นไปก็ได้ก็ได้ เพราะมันก็เท่ไง ผมชอบแบบ ดีไซน์การออกแบบ แล้วก็แบบ skill มันนะ เท่ดีนะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะ เดี๋ยวปั้นก่อน ขอปั้นก่อน เดี๋ยวจะ รีวิว skill ให้ดู ตัวนี้นะ โยมันมีแค่ เอ่อ มีแค่แปดดาวนะ แปดดาว hyper นะ ไม่มีเก้าดาวนะ ที่ผมตัดสินใจปั้นขึ้นมาเป็น max นี่ก็เพราะว่า skill นี้เลย หยุดห้าวิ อ่า ตอนนี้ max แล้วนะ หาตัวยัด หาตัวยัดเลย อืม มันช้าวะ หากบดิ มีกบดีโอนาด แบบ กากบ้างปะ ไม่มีปะ ดู Ranger แปดดาวดิ ไม่มีอยู่วะ ขึ้นช้าปะ ขออนุญาตตัด อ่ะ ตอนนี้ก็ max ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ สลับเป็น hyper ต่อเลยแล้วกัน อ่ะ ไป นี่ ร้อย มาใส่เกียร์หน่อยแล้วกันนะ เกียร์ฟรีก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครมีนะ ค้อนรองเท้ากระเป๋า แต่มันไม่มี damage นะ ถ้าอยากได้ damage ก็ใส่เป็นอันนี้ก็ได้ ธนู แต่ผมใส่เป็นค้อนแล้วกัน หาธนูใส่ให้มันดีกว่า แทนกันเลย นี่ ตีสองล้าน ช่องกลางก็มีนะ ก็มีเกียร์ใส่ให้อยู่ ยิ่งใส่ถอดของพวกนี้ก็ได้ ชุดฮาโลวีนใส่ให้ตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวต้อง ต้องมีขโมยแหละ ขออนุญาตขโมยเกียร์แป๊บนึงนะ อ่า โอเคนะเกียร์ผมก็ใส่ประมาณนี้นะ ธนู หมวกสุดแกร่งลีโอนาร์ด แล้วก็มีอะไรเนี่ย ที่ติดผมนะ จันทา ก็ถ้าเป็นเกียร์ฟรีก็ค้อนรองเท้ากระเป๋า หรือว่า ค้อนโล่กระเป๋าก็ได้นะ แบบถึกๆ ถ้าแบบอยากได้ damage ก็ เป็นเอ่ออะไรวะ ธนู รองเท้ากระเป๋า หรือว่าธนูโล่กระเป๋าก็ได้นะ ได้หมด ผมใส่เป็นธนูนะ ลองมา test damage ดู damage สองล้านนะ อ่า มารีวิว skill สักนิดนึง ว่ามี skill อะไรบ้าง อ่า มาดูที่พลังโจมตีนะ เดิมๆก็มีอยู่แปดแสนนะครับผม ตอนนี้ตีสองล้าน <coughs> ตอนนี้พลังชีวิตเดิมๆก็มีแปดล้านนะครับผม ตอนนี้มีเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบหกล้านนะ แล้วก็มีความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบสาม บวกมาแปดสิบสอง ความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บวกมาอีก สี่สิบแปด นะ ระยะยืนอยู่ที่ หกสิบ นะครับผม ความแม่นยำนะ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราใช้ skill หนึ่ง อยู่ที่ สามสิบ บวกมาอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราใช้ skill สอง อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม บวกไปอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราหลบนะ ไม่มีนะ ตอนนี้บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความแม่นยำทักษะก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกมาอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สร้าง Ranger หกจุดห้า วินะครับผม แร่ใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะ ลบไปแล้ว สองร้อยเก้า นะ ก็แร่ถือว่าใช้ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่เยอะนะ แร่พันสอง อ่า มาดู skill กันสักนิดนึง เพิ่มการต้านทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ วิ ยกเลิกผลลัพธ์ ต้านลบ แล้วก็มีสร้าง barrier นะครับผม อ่า skill นี้เป็น skill damage นะ skill นี้ skill buff นะ อ่า skill damage มียกเลิกทักษะ โอ้ มันทะลุอมตะนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย ขัดขวางฟื้นฟูนะ ห้า วิ แล้วก็ skill ที่แบบ นี่เลย แบบ หยุด ห้า วินะ skill แบบที่แบบดี ที่ผมตัดสินใจปั้นก็เพราะว่า skill นี่แหละ หยุด ห้า วิ เอามารีวิว stat หลักก่อนแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไง เอาด่าน ด่านแบบนี่เลย ด่านประจำ เปลี่ยนทีมก่อน โอเค ออกมายังไง buff หน้าป้อมนะ buff วิ่งมา buff อีก skill ไป แทบจะไม่เข้า ออกมาอีก buff หน้าป้อม buff อมตะนะ skill ไป โอ้โห skill ไป ไม่ตายนะ ก็ปกติแหล้วครับ มันเป็นตัวเก่าอะเนาะ ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนี่ย มันยืน ยืนแลกกับบอสได้ไม่ตายนี่ ก็ดีแล้ว อ่า มาลองด่านนี่ดูดิ ว่ามันจะยืนแลกบอสได้ปะ ด่านไหนวะ ด่านนี้ปะ ดิ ออกมา buff หน้าป้อมแล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะเร็วนะ buff อมตะด้วย ฟันวะ ไม่ใช้ skill วะ ติดคีย์วะ คีย์ตัวไหนวะ นี่ skill ไปเฮ้ย แรงอยู่นะเนี่ย ครึ่งหลอดเลยเหรอ ใช่ไหมวะ ดูไม่ทัน มันไม่รู้ว่าตัวเดียวหรือสองตัวนะ เฮ้ย แรงอยู่นะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ยืนแลกหมัดกับบอสได้อยู่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาไปดูอันนี้ดิ จุติดิ ทานไม้เลย เอาไอ้หลุยนั่นแหละ เอาด่านง่ายก็พอ เผื่อสู้ไม่ได้ อ่า โอเค ไป บัฟ นี่ ปึ๊บ ฟัน นี่ไง ตาย เอาเรื่องจัด เพราะมันเป็นด่านง่ายไง อ่ะ โอเค มาจัดทีมตี พี วี พี กันดีกว่ามา เอ่อ เอาเป็นทีมสองก็แล้วกันนะ เอาลงมาก่อนนะ เอาลงมา ให้หมด ปั๊บ ทีมแรก ทีมแรกนะ เอาเป็นทีม หยุดห้าวิแล้วกัน มีตัวอะไรบ้างวะ หยุดห้าวิ หยุดห้าวิผมมีแค่นี้เหรอ มีป่ะวะ ตัวไหนวะ โอเคผมน่าจะมีแค่นี้แหละ หยุดห้าวิ มีสี่ตัว อ่ะ เอาอนุบิสมายืนด้วยแล้วกัน นี่ หยุดห้าวิ อ่ะ โอเค ใส่ตัวบินไป ไม่เล่นตัวบินกันเลยกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ ไปลองหวด พี วี พี ดิ สู้ได้ไหมมันเนี่ย ลีอะไรกัน อ่า อ่า เอาทีมนี้แล้วกัน อาจจะสู้ได้อยู่ เปลี่ยนทีมนะ ทีมสองป่ะ หยุดห้าวิ สี่ตัว มีแค่นี้แหละ หยุดห้าวิ เห็นไหมออกมาบัฟ ไอ้มันออกมาแล้วแบบมีหน้าไอโยด้วยนะ เฟี้ยวจัด ว่าไม่ได้ดูเลยลืมดู มันยืนได้อยู่นะ ยืนได้อยู่นะ นี่นี่นี่ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด ยืนได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ เอามาแบบ อยู่ท่าวิเฉยๆอืม ไหนเขาพัดมา พัดคืน เอาจะพัดกดโล่เฉย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทีมเราไหวชิว ไอโย มันอยู่ท่าวีไง เจออยู่ท่าวีไง ไม่ได้เรียกเลย นี่ เอาทำไมตอนจบหน้ามันตลกอย่างวะ <laughs> โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วแหละกัน สำหรับโยเยของผม นี่ โคตรเฟี้ยว โคตรตึง โคตรอันตราย โอเคนะ ก็ หมื่นวิวนะ ถ้าอยากให้ปั้นอีกตัวหนึ่งหมื่นวิว เดี๋ยวผมจัดให้แบบเต็มระบบ ตอนนี้เอาตัวเดียวไปก่อน โอเคนะ ก็เท่าที่ดูมาก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะ ก็ยืนได้อยู่ได้แบบ buff อมตะให้เพื่อนนะ แล้วก็ buff แบบต้านทักษะนะ แล้วก็ยกเลิกผมละ เอ้ยยกเลิกผล ผลด้านลบด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้ดี เพราะว่ามี skill นี้แหละผมก็เลยปั้นมาแล้วกัน มันเป็น character ของช่องด้วย ก็เลยเอามาก็ได้ เพราะว่าผมไปเลื่อนเจอในคลังมันเท่ไง ผมก็เลยปั้นเลย มันเป็น character ของช่องด้วย โอเคนะหมื่นวิวนะ สำหรับตัวนี้อยากให้ปั้น โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ